เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้า
ต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล
และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวัง
มีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่
กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง
ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอถึงใจ เอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
จะสองนิ้วเลยเหรอ กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่
แต่ทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่
ว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า
จะชนะตัวเองได้
อย่ากลัวแม้ว่าจะเจอทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไหร่
ส่งเพลงนี้แทนพลัง
ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร
ฝากถึงเด็กนักเรียนม สาม ทุกๆคนครับ สักวันหนึ่งเธอคงรู้ว่าครูรัก สักวันหนึ่งคงประจักษ์เป็นสักขี สักวันหนึ่งเธอคงรู้ว่าครูดี สักวันหนึ่งคงได้ดีเพราะเชื่อครูรักทุกคนครับ
สามที่จะจบทุกคนนะคะครูก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จ อนาคตเจริญก้าวหน้า และก็กลับมายังสถาบันของเรานะคะ มาหาอาจารย์ที่ มีส่วน ช่วยส่งเสริมลูกๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เอา วันนี้ครูก็อยากจะฝากนะคะ ก่อนที่จะจบ ให้ยึดถือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี มอตโต้นะคะ ของสถาบันการศึกษา ในเมื่อนักเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษานะ เขาพูดกันว่า สุดยอดของความสำเร็จในชีวิตคือการปรับตัว นักเรียนจะต้องรู้จักปรับตัว อยู่ในโลกปัจจุบันและโลกอนาคต ให้นึกถึงวันนี้ วันที่จบจากสถานศึกษาของสตรีวิทยาสองนี้ ความเป็นลูกพิกุลนั้น ยังจะต้องคงอยู่ต่อไปสำหรับนักเรียนนะคะ และกลิ่นหอมของดอกพิกุลเนี่ย ก็จะสร้างชื่อให้กับนักเรียนต่อไป นะคะฝากความรักและคิดถึงมาให้เท่านี้
ค่ะ ก็ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนม สาม ทุกคน มีความสำเร็จประสบความสำเร็จในการเรียนต่อไปในอนาคตและเป็นคนดีค่ะ
วันนี้ก็น่าจะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่พวกเรา ได้มา พบกันแล้วก็ล่ำลากับเพื่อนๆ นะครับ ครูก็ขออวยพรให้พวกเรานั้นโชคดีนะครับทำอะไรก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ทำให้เต็มความสามารถ ครูก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆโชคดีครับ สวัสดี
ก็ จะจบปีการศึกษาในระดับมัธยมต้นแล้วนะคะ จะขึ้นก้าวสู่ถึงการเป็นผู้ใหญ่ในอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ ขอให้สมดังความหวังที่นักเรียนทุกคนต้องการว่าอยากจะเรียนต่อที่ไหนนะคะ แล้วขอฝากไว้ว่าขอให้เป็นสังคมไทยเราตอนนี้ต้องการทั้งเด็กที่เก่งและเด็กที่ดีของสังคมนะคะ
อ่าตอนนี้นะคะนักเรียนหลายๆคนเนี่ยคงจะมีความฝันของตัวเองแล้วว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะ ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ นะคะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะสำเร็จได้ด้วยก็ด้วยความพยายามและความตั้งใจนะคะแล้ววันนี้ก็ขออวยพรนักเรียนทุกคนโชคดีและทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จให้ได้นะคะค่ะ
เอ่อครูขอฝากคำกรให้นักเรียนนะคะ ถ้าไม่สู้แล้วจะรู้หรือว่าแพ้ ไม่อ่อนแอคงไม่รู้ความเข้มแข็ง ไม่ยืนหยัดคงไม่รู้ว่ามีแรง ไม่ถูกแซงคงไม่รู้เราช้าไป ถึงจะล้มสักกี่ครั้งก็ยังลุก ถึงจะทุกข์สักกี่หนก็ทนไหว ถึงลำบากสักเพียงไหน จะก้าวไป ถึงอย่างไรก็จะสู้โดยที ขอให้พวกเราสู้นะคะ
ก็ขอให้ลูกศิษย์ม สาม ที่รักของครูทุกคนตั้งใจเรียนเป็นคนดี มีอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้า อย่ามองอดีตในเรื่องที่ผ่านมา จงมองแต่อนาคตว่าต่อไปเราจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูและของครอบครัวต่อไปครับ สวัสดีครับ
ถึงลูกๆมสามนะคะ จากอาจารย์ย่า ฝากข้อคิดไว้นิดนึง สามปีที่อยู่ด้วยกัน นะ นักเรียนก็ลองย้อนถึงประสบการณ์ที่เธออยู่ด้วยกันมา สายน้ำเนี่ยไม่เคยไหลย้อนกลับ วันเวลาไม่มีการถอยหลัง ฉะนั้นช่วงวัยของนักเรียนมสามก็เช่นเดียวกัน พวกเธออาจจะไม่มีวันเวลากับเพื่อนๆ ของเธอเหมือนในวันนี้อีกแล้ว จงเดินไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นตามความมุ่งหวัง ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนม สาม ทุกคนนะคะ ในโอกาสที่นักเรียน อยู่โรงเรียนนี้มา สาม ปี ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะคะ หลายคนก็ได้รับประโยชน์เป็นเด็กดี แล้วก็ได้อะไรดีๆจากสตรีวิทยาสองนะ ครูก็อยากให้นักเรียน เป็นผู้ที่มีอนาคตที่สดใส เป็นคนดีในอนาคตต่อไปนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือจนประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ ขอให้ ลูกศิษย์ครูที่น่ารักทุกๆคนนะของครูนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตทุกคนค่ะ นะคะ รักทุกคนค่ะ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้ใจ